ไม่ค่อยหล่อเลย จะหล่อหล่อมากกว่าผอม
ทำไมของฉันหน้ามันขาวต้องปรับใหม่ใช่ปะ
คือ
กดแล้วสิ
expect ว่าต้องหล่อกว่านี้
แสงมันขาวไหม
ได้ยัง
เออคิดเหมือนหนึ่งเลยว่าแสงมัน
ถ่ายหลายๆหน้าสิ
เออ
เออเออเออ
แสงมันยังไงก็ไม่รู้ของพี่
ไบร์ทว่าแสงมันแปลกๆเลย
ก็ดีดเหม่งมาไง
อ๋อไป อ๋อ
เวอร์ว่ะจริง
เรื่องโดนด่าไง
นะ
โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้
แสงมันไม่นี่เลยว่ะเอามืดหน่อยแล้ว
อยากอ่ะ
ต้องมามืดหน่อยสิบเอ็ดโมงแล้วนี่ไบร์ทจ๋า
นะต้องเอามืดหน่อยนะ
ไปนอนนอนเก้าอี้ไม่หลับตรงนั้นอ่ะเอาป่ะ
ไม่มีครับ
เท่าที่เห็นเนี่ยแหละไว้
คิดดูดิว่าแต่ละคนเขามากันเป็นชั่วโมงอะไบร์ท
นั่งเหงื่อซกเสื้อเปียกหมดแล้วครับสองชั่วโมง
รอกันเป็นชั่วโมงเนี่ย
สองชั่วโมงแล้วครับที่รอท่าน
ก็เขาบอกให้ทวิตไงว่ามากี่โมง
เดี๋ยวไบร์ทก็บอกอย่างว่าอะไรไบร์ทก็บอกว่านัดบ่ายโมง
แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
พี่
ไม่
ลูก
บอกก่อนเที่ยงอ่ะโอ้โหรอตะลิง
ไบร์ทบอกบ่ายโมง
บอกใคร
กันเลยเก้าโมงกว่าออกบ้านเลย
เออ
แต่ไม่ว่ากันเจอแล้วน้องไบร์ท ถ้าไม่ถ่ายแล้วขอถ่ายกับพี่ไบร์ทหน่อยหนึ่ง
ต้องเอียงไปด้านนู้น